สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าถืองานวินเทจหูไม้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน ตอนนี้มี 1 2 3 4 5 6 6 ใบสุดท้าย นี่เป็นอีกงานหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าถือออกมาแล้วสวยโดดเด่นหรูหราไม่ซ้ำใครน้องเอ๋ใช้งูตัวใหญ่ประกบคู่ พี่ๆรู้ไหมงานประกบคู่ เป็นงานที่มีราคาสูงมาก เดี๋ยวดูราคาก่อน ราคาประกบคู่งูเล็กกว่าของน้องเอ๋เยอะอย่างใบนี้นะคะ พี่ๆขางูเหลือมเหมือนกัน 48,900 บาทนะคะ พี่ๆขา จริงๆสำรวจราคาดูได้เลย งานที่น้องเอ๋คัดมาให้กับพี่ๆเนี่ยนะคะ เป็นงานที่มีต้นทุนในการผลิตสูงมาก แล้วก็เป็นงานที่มีราคาสูงมากๆ ถ้ายิ่งขึ้นห้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะโอ้โหราคาสูงมากเลย นี่เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูงานประกบคู่นี่ดูตัวนี้ อันนี้เป็นงูตัวเล็กด้วย พี่ๆหานี่คืองูตัวเล็กอันนี้น้องเอ๋ทำการบ้านมาให้ แต่ถ้าพี่ๆยังไม่หนำใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเดินสำรวจบนห้างเพิ่มเติมก็ได้ นี่หนังประกบคู่งูเหลือมสีธรรมชาติใบเล็กกว่าของน้องเอ๋เยอะงูตัวเล็กกว่าของน้องเอ๋เยอะก็ฟาดเข้าไป 44,000 บาท พี่ๆขาน้องเอ๋เนี่ยนะดูนะ งูตัวใหญ่มากประกบคู่ให้แล้วดีไซน์คือแบบตัวนี้เป็นดีไซน์ที่เจ้าหญิงถือนะคะ ต้องบอกเลยว่าดูสวยสง่านางพญาสุดๆเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคา ใบนี้ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ 9 นิ้ว กว้างบน 14 นิ้ว สูง 10.5 นิ้ว ความหนาก้นกระเป๋าจะอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ หนังประกบคู่งูตัวใหญ่ด้านหน้าด้านหลังพี่ๆเห็นราคาแล้วใช่ไหม 40,000 กว่า 40,000 กว่า ราคาในไทยก็จะอยู่ที่ประมาณเทียบเท่ากับทองคำบาทหนึ่งบาทครึ่ง เทียบเท่ากับทองคำบาท 2 บาท แต่ถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โห ซื้อรถยนต์ได้เป็นคันนะคะ เพราะว่าขายหลักแสนที่ต่างประเทศหลักแสนนะ ถ้างูตัวใหญ่ใบใหญ่ขนาดนี้ พี่ๆดู พี่ๆดูใกล้ๆเลยสีน้ำตาลพาสเทลหนังเงาลายหลัง โอ้ยสวยมากแล้วน้องเอ๋ขายถูกมากนะคะ 4,900 บาทเท่านั้นรุ่นนี้ของน้องเอ๋สีส้ม น้องเอ๋ก็ใช้เองเหมือนกันค่ะ อดใจไม่ไหวค่ะ สวยมาก เพราะดีไซน์ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่เจ้าหญิงถือนะคะ เห็นเจ้าหญิงถือก็ผลิตให้เลย แล้วเอาวัตถุดิบที่หายากมาใส่ให้นะคะ นี่ดูด้านใน ขอบบนเห็นไหมใส่หนังให้หมดเลย ขอบบนด้านในใส่หนังให้หมดเลยน้องเอ๋ใส่วัตถุดิบให้มากที่สุดแล้วค่ะพี่ๆค่ะแล้วซับในเป็นอะไรรู้ไหมซับในเป็นหนังวัวแท้เกรด A งานตัดเย็บดีและมีคุณภาพมากนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ เห็นไหม 4,900 บาทพี่ๆค่ะใช้งานได้เป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปีหนังงูก็ไม่ใช่ว่าจะเก่าขาดหลุดลอกล่อนได้ง่ายๆนะเหนียวแข็งแรงและทนทานไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะพี่ๆค่ะอู้หู สีเหลืองลายหลังงูหลาม งูเหลือมขออภัยค่ะงูเหลือมสวยมากโดดเด่นมากเจ้าแม่แฟชั่นไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับสีแบบนี้นี่เป็นสีที่ถือออกมาแล้วโดดเด่นที่สุดพี่ๆขานี่เป็นสีที่ต้องบอกเลยว่าสาวๆที่มีความมั่นอกมั่นใจแต่งตัวเก่งมีเสื้อผ้าหลายสีชอบสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนชอบเปลี่ยนแนวอยู่ทุกวันสวยไม่ซ้ำเลยแต่ละวันเนี่ยหนูขอแนะนำใบนี้เลยจุของได้เยอะหรูหราเกินคาดจริงๆพี่ๆรุ่นนี้ใช้แล้วไม่ผิดหวังส่วนทรงองค์เอวดีทรงดีไซน์เป๊ะเวอร์มากนะคะแล้วหูเนี่ยเป็นหูไม้แท้นะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยค่ะและสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะน้องเอ๋ยินดีรับใช้ทุกท่านซับในจะเป็นซับหนังวัวสีดำเหมือนกันทุกใบนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะโอ้โห สีฟ้าลายหลังงูเหลือมหนังเงาสวยโดดเด่นถึงขีดสุดพี่ๆหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ๆรู้ไว้เลยนะว่าหนังงูประกบคู่ใบเล็กๆเท่านี้ก็ฟาดไป 40,000 กว่าแล้วขยับมาหน่อย 49,000 50,000 ราคาครึ่งแสน คือสินค้าพวกนี้มีขายอยู่ตามห้างชั้นนำอ่ะพี่ๆไปดูได้เลยราคาแบบนั้นแหละซื้อทองคำได้ แบบ บาทกว่าๆเลยอ่ะของที่น้องเอ๋ส่งให้กับพี่ๆเนี่ยเป็นของที่สวยเกินคุณค่าสวยเกินราคาที่น้องเอ๋ส่งให้แบบมากมายมหาศาลเลยนะคะงานตัวนี้จะไม่มีสายสะพายนะคะงานตัวนี้เป็นงานเอาไว้ถือแล้วถือออกมาจะไม่ทำให้ผิดหวังด้วยเพราะถือออกมาแล้วสวยมากและราคาที่น้องเอ๋ส่งให้ก็เป็นราคาที่ถูกมากนะคะถูกมากจริงๆนะคะพี่ๆขาถูกตาแตกนะคะขอย้ำเลยค่ะโอ้ ตายแล้วพี่ๆขา 4,900 บาทเท่านั้นค่ะดูค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปน้องเอ๋จะให้ชม สีเขียวเขียวเข้ม ลายหลัง งูเหลือม ด้วยความที่ลายเขาเป็นสีดำ นะคะทำให้สีเขียวใบนี้คือดูคมเข้มมากเอาลายท้องมาค่ะสำหรับสีเขียวเนี่ยน้องเอ๋มีให้พี่ๆชม2เวอร์ชั่นนะคะมีลายหลังอู้หูและลายท้องพี่ๆท้องประกบคู่สวยมากนี่เป็นสีเดียวกันนะคะลายหลังก็สวยเห็นลวดลายชัดลายท้องก็บ่งบอกเลยโอ้โหงานหายากแล้วเกล็ดใหญ่เกล็ดสวยเหลือเกินพี่ๆค่ะ ดู ใบนี้พี่ๆถือออกมาแล้วหนูมั่นใจเลยนะพี่ๆต้องสวยและโดดเด่นถึงขีดสุดใครเห็นก็แบบมองของน้องเอ๋ใช้สีส้มอยู่น้องเอ๋มั่นใจที่จะพูดแบบนั้นเพราะว่าถือไปไหนมาไหนเดินผ่านใครใครก็มองพี่ๆเดินผ่านใครใครเห็นใครก็มองจริงๆสวยคุ้มค่ามากเลยอู้ลายเขาสวยพี่เห็นลายเขาไหม ด้วยความที่มีความคมเข้มของสีเป็นสีเข้มทำให้ดูคมเข้มแต่ยังคงเห็นลวดลายชัดเจนเห็นเกล็ดชัดเจนพี่ๆเห็นไหม พี่ๆเห็นไหมคะ งูที่ใช้ผลิตให้เนี่ยเป็นงูตัวใหญ่ดูจากลายนะคะ พี่ดูจากลายได้เลยนะ งูผืนเป็นหมื่นนะคะ มาผลิตให้ไม่ใช่หนังงูประกบคู่งูตัวเล็กนะ อันนี้งูตัวใหญ่ประกบคู่ และสีสุดท้ายโอ้โหสีเทา ลายท้องค่ะ สวยเรียบหรูมากของจริงสวยกว่าในกล้องนะคะ สีเทา สีเทาในกล้องเนี่ยอาจจะดูแบบ สีเบากว่าสีอื่น แต่ของจริงดูเรียบหรูและดูแพงมากนะคะ 4,900 บาท พี่ๆขาสวยทุกสีดูดีทุกสีดูดีทั้งด้านหน้าด้านหลัง โอ้โห เกล็ดใหญ่เกล็ดโตมโหฬารมากของหายากของต้นทุนสูงพี่ๆกว่าจะผลิตเสร็จนะ เป็นของที่ผลิตยากค่าฟอกค่าเคมีค่าขัดสีฉวีวรรณโอ้อย่าให้พูดเลย มากกว่ากระเป๋าอย่างอื่นเป็นร้อยเท่า เป็นร้อยเท่าค่ะ แต่ราคาที่หน่วยส่งให้สุดคุ้มนะคะ สินค้าที่หน่วยส่งให้กับพี่ๆเนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องบอกเลยว่าหายากทำให้พี่ๆโดดเด่นและให้พี่ๆภูมิใจ เวลาพี่ๆออกงานพี่ๆไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ และน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ